แล้วเรามาอยู่กันใน Yes Your Grace หรือว่าขอรับฝ่าบาทในตอนที่ 2 นะครับทุกคนก็จากล่าสุดที่ผมส่งกำลังทหารนะครับไปตามหาไอเด็กที่หายตัวไป ก็มีปัญหาเรื่องกองทัพลาโดเวียสักอย่างมันจะมาโจมตีเรากับคำสัญญา 13 ปีว่าจะต้องมอบลูกสาวแต่งงานกับมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้ไม่มีกำลังทหารอยู่ที่บ้านแถมขุนนางก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่ามีจดหมายจากนกพิราบส่งมา เช็ดถึงอีลิกข้ากำลังเดินผ่านหุบเขาแล้วนะข้ามาตามคำสัญญาขอให้พระเจ้าประทานความแข็งแกร่งให้กับเราทั้งสองฟากไอ้เจ้านั่นมันมาจริงๆฮะพระราชาของพวกนั้นว่าแต่คำสัญญาอะไรเหรอท่านแกโง่กับบอกความจริง ฉัน ไม่รู้ว่าพวกนั้นมันตามหาอะไรกันการตามหาพันธมิตรคงจะเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วข้าจะคอยมารายงานท่านอยู่เรื่อยๆนะเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมการต่างๆข้าจะไปรอท่านอยู่ในห้องสภานะฝ่าบาทฉันโกหกเขาแกโง่อย่างเดียวแกโง่อย่างเดียวทำตามที่เมียว่าการส่งลูกสาวมอบให้ตามคำสัญญาคงจะไม่ดีเท่าไหร่ชาวบ้านว่ามาเราไม่ได้รับความยุติธรรมและกำลังหิวโหยมากๆคนแต่งชุดสีดำมันมาแล้วก็มาขโมยของเราไปเราไม่มีแม้แต่อะไรจะมอบเป็นอาหารหมาให้ก็ตามแต่ข้าแค่อยากได้ทองสัก7ก้อนและก็ข้าวสัก5ส่วนได้ไหมฝ่าบาทอย่างน้อยก็ให้เด็กๆได้กิน เช็ด ความฟุ่มเฟือยในวันแรกทองเราขัดสนแต่ เรื่องอาหารการกินยังพอไหวนะไปให้อาหารเด็กๆเจ้าซะโอ้โหขอบคุณมากเลยมันพอกินไปสัปดาห์เลยนะพระเจ้าคุ้มครองเราขอบคุณกูสิอย่าขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นไรพ่อค้า ขอตังค์หน่อยพ่อค้า ข้ามาติดต่อเรื่องธุรกิจนะฝ่าบาทข้าต้องการทอง12ในการจ้างคนและซื้อทรัพยากรในการสร้างโรงเหล้าในบลันกาและหมู่บ้านแห่งนั้นน่ะทำเลดีมากๆเลยมีชาวบ้านมีผู้มาเยี่ยมเยือนมากมายแถมอยู่กันไม่นานด้วยการตั้งโรงเหล้าคงจะเป็นเรื่องดีและก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงและข้าจะแบ่งกำไรให้กับท่านด้วยนะถ้าเกิดเราเริ่มทำกำไรกันได้แล้วจากธุรกิจตังไม่มีตังหมดแต่ข้าสนใจสิ่งที่เขานำเสนอแต่ตอนที่การเงินข้าบอแบ้นิดหน่อยเจ้ามาใหม่อีกสัก2 สัปดาห์นะได้เลยฝ่าบาทข้าจัดการเงินไว้12เหรียญเพื่อเจ้า และเจ้าล่ะจ๊ะฝ่าบาทตอนนี้หมู่บ้านเรากำลังมีโรคระบาดมันก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงหรอกท่านแต่ว่าเราก็เพียงแค่มีไข้และกระจามไปทั่วแต่ไม่รู้ว่าโรคมันมาจากไหนมันต้องมีอำนาจมืดสักอย่างมาสาปเราแน่นอนเอาทรัพยากรไปข้าเห็นใจชาวบ้านจริงๆเอาข้าวไปให้คนในชื่อหมู่บ้านเจ้ากินซะหวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงขึ้น โอ้ขอบคุณฝ่าบาทพวกเรารอดได้เพราะท่านจริงๆเอาเป็นว่าหลักๆภารกิจวันนี้เป็นอันจบวันใช่ไหมปะ ลองเดินดูต้องไปคุยกับไอ้เจ้านั่นที่ห้องสภา ทำไมเสนาบดีแม่งดูมีของวะมันต้องแทงหลังเราแน่เลยรู้สึกได้เลยว่ามันต้องขึ้นเป็นพระราชาคนต่อไปเพราะมันดูมีหลักการมากกว่าเราทำไมเซดานี่รอบนี้ตัวเตี้ยๆวะ คุยกับลูกก่อนแล้วกัน เฮ้ยว่าไงลูกเซเดนี่พ่อบอกแล้วไงว่าลูกไม่ควรมาเล่นที่นี่ แต่ว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่หนูชอบที่สุดในปราสาทเลยนะ พวกพ่อมีแต่ของสะสมมากมายไง ให้หนูอยู่เถอะนะ ข้าจะไม่ทำอะไรพังแน่นอนข้าสัญญา ก็ได้เซาซีจังเอาเป็นว่าถ้าลูกอยากอยู่ก็ตามนั้นอย่าทำอะไรพังก็พอได้สิได้สิท่านพ่อไม่ใช่สิฝ่าบาทชิตฉันกำลังคุยปัญหาระดับประเทศและลูกสาวคนเล็กก็เลยยืนอยู่ทำไมฉันไม่ปล่อยเธอเดินออกไปถ้าเกิดฉันบอกเสนาบดีว่ามันมาเพราะลูกสาวฉันนะอันนี้ก็จะคาบข่าวไปบอกลูกสาวแล้วลูกก็จะเกลียดฉันฉันทำอะไรก็ผิดฝ่าบาทข้าได้ส่งคนไปสังเกตการณ์แล้วนะเพื่อจะได้รู้ว่าจะตอบโต้ยังไงในขณะนั้นข้าก็ได้ทำการส่งคำเชิญไปหาพระราชาไทลิสดูว่าเขาสามารถช่วยเราได้บ้างให้เราทำการคลิกแถบพันธมิตรเหรอ King ไทลิสแล้วเราก็จะเห็นว่าการจะเชิญมาแต่ละครั้งต้องใช้อะไรบ้างในการส่งคำเชิญไปโอ้กำลังพล 3,000 เลยเหรอฉันส่งคำเชิญไปหาพระราชาไทลิสก่อนแล้วกันด้วยกองทัพของเขาเราอาจจะสามารถขับไล่พวกลาโดเวียได้ก็ได้นะคือเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากองทัพของข้าศึกเนี่ยมีกำลังพลขนาดไหนแต่เอาตามตรงกองทัพของเราเนี่ยแม้แต่ชาวบ้านถือพลั่วมาเรายังปราบไม่ได้เลยท่านข้าเชื่อว่าสวาโตวิชจะต้องช่วยเราอย่างแน่นอนแต่การตามหาพันธมิตรน่าจะเป็นโอกาสเดียวในการที่เราจะรอดแล้วแหละในจังหวะนี้ ไม่มีภารกิจอะไรเพิ่มเติมถ้ากับว่าวันนี้มีเท่านี้ ไปคุยกับพาราเมียที่ห้องนอนก่อนได้ไหมเผื่อเขาจะมีบางอย่างแนะนำเราได้มาหาเมียข้าโทแท้ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดแต่งงานกับพวกโจรยอมตายดีกว่า ไม่ช่วยให้กำลังใจกูสักนิดเดียวท้อแท้ งั้นนั่งที่บัลลังก์และหมดสัปดาห์อย่างว่องไว เค ปัญหาคือตอนนี้ฉันมีเงินพอจะซ่อมหรือเปล่า สิ่งแรกที่ฉันควรจะได้ทำเมื่อนานมาแล้วฉันไม่ได้ทำสักทีซ่อมหลังคาเงินก็จะหมดครับตอนนี้เป็นพระราชาที่บอแบมากๆครับต่อไปอาหารพอมีกำลังรบพอมีความสุขพอมีไม่ได้แย่มากนักครับถ้างั้นต่อไปน่าจะพอได้ Save and Continue โอ้โหมากันเต็มเลย นั่นพระราชาไทลิสใช่ไหมอย่าเรียกร้องอะไรเยอะตังกูไม่มีโอเคแม่ทัพรายงานมาเราเจอลูกชายของชาวบ้านคนนั้นแล้ว เขาหลงไปในป่าใกล้ๆน่ะกำลังหาทางกลับบ้านเขาอ่อนแรงหิวน้ำแต่ตอนนี้เขาก็กลับมาเต็มแรงได้ในไม่ช้า ดีเยี่ยมมากเสร็จภารกิจอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียเปล่าซะทีเดียวส่วนขุนนางขอให้ความสัมพันธ์เรายังดีไม่งั้นกูแตกพระราชาไทลิสความหวังของผมอยู่กับท่านแล้วโอ้ที่แห่งนี้แสงเข้าไม่ค่อยถึงเลยนะ แป๊บนึงลูกสาวกูเดินปรีมาแล้ว <laughs> อย่ารีบพูดแทรกนะลูกสาวข้าโถงทางเดินแห่งนี้เคยงดงามสว่างไสวกว่านี้นี่นาเอลิก ท่านพ่ออาซาเลียนางนำเอาอุจจาระมาไว้ใต้หมอนข้าและข้าจะล้างออกยังไงแม่งเล่นแรงชิเป่งเล่นขี้เลย นี่ท่านพ่อไปบอกนางเหรอว่าข้าว่านางน่ะอย่าพึ่งได้ไหมลูกรักพ่อกำลังมีแขกตลอดเวลาก็มีผู้คนตลอดไม่ใช่เหรอท่านพ่อเดี๋ยวเราค่อยจัดการกันทีหลังนะลูกรักไว้เราคุยกัน ฮึ ถ้าเจ้าไม่สามารถแม้แต่กระทั่งจะควบคุมลูกเจ้าได้ข้าก็แปลกใจที่เจ้ายังคงนั่งในบัลลังก์ได้อยู่นะนั่นโดนสบประมาทคิงไทริสมึงจะมายึดบ้านกูหรือเปล่าเนี่ยและข้าก็ยังคงยืนคอยเจ้าอยู่ตรงนี้ อภัยให้ข้าด้วยเรื่องราวหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆน่ะ ข้าแค่กำลังบอกเจ้าว่าเจ้าจะปล่อยให้ข้ายืนอยู่อย่างนี้เหมือนกับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นเหรอ แน่นอนเราไปคุยกันในห้องประชุมกันเถอะ พระราชาคือพระราชาเอ๊ะแล้วเด็กคนนั้นอะไรกันเนี่ยนี่เจ้าปล่อยให้เด็กมาเล่นในห้องประชาการของเราอย่างนั้นเหรอเด็กสาวไปซะ ที่เจ้าเป็นพระราชาหรือว่าเจ้าเป็นพี่เลี้ยงเด็กในอีลิกอะไรคือสิ่งที่สำคัญนักถึงขนาดที่เจ้าต้องส่งนกพิราบไปหาข้าเลยงั้นเรามาคุยกันให้เข้าเรื่องเลยดีกว่าโดนสบประมาท2รอบแล้วครับซึ่งก็ถูกนะเราใจดีเกินไป ข้าต้องการกองทัพน่ะลาโดเวียกำลังข่มขู่ครอบครัวข้าลาโดเวียที่นี่งั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่าพวกมันก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้รับการฝึกฝนข้าจะบอกอะไรให้นะ ข้าจะมอบกำลังทหาร 3,000 นายให้กับเจ้ากองทัพของข้าสามารถจัดการมันได้สบายๆเลยแต่ข้าไม่ให้เจ้าง่ายๆหรอกนะลูกชายของข้าไอโวเขากำลังร้องไห้กำลังต้องการอยากจะหาเจ้าหญิงสวยๆมันเป็นภรรยาของเขาเขาเอาแต่กวนใจข้าตลอดเลยข้าก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เขาต้องเติบโตแล้วแหละถ้าเกิดเขามีเมียแล้วก็เขาน่าจะไปงุ่นง่านอยู่กับเมียแล้วก็เลิกมาขวางทางข้าวุ่นวายข้าสักที ลูซูเลียนน่าจะเหมาะกับลูกข้าดีนะ แม่งก็ขายลูกกินไม่มีทางไหนไม่ปวดแล้วแต่อย่างน้อยทางนี้ก็เป็นเจ้าชายแล้ววะบางทีนางอาจจะพอสอนลูกข้าได้สักสิ่งหนึ่งถึงสองสิ่งและข้าก็อยากเข้าถึงคลังสมุดแสนดีของเจ้าด้วย นั่นแหละนะน่าจะลงล็อกลงรอยกันดีนี่เจ้ายังคงตามหาวิธีการรักษาภรรยาเจ้าอีกงั้นเหรอเอาเป็นว่าไม่ใช่เรื่องของเจ้าละกันเจ้าได้กองทัพข้าและข้าก็ได้ลูโซเลียลูกสาวเจ้าและข้าก็จะเข้าถึงสมุดของเจ้าได้ด้วยกองทัพของเจ้าแลกมากับการแต่งงานอย่างนั้นเหรอใช่แน่นอนถ้าเกิดเจ้าตกลงแล้วก็ข้าส่งกองทัพให้เลย อ่ะอย่างน้อยความสัมพันธ์อันดีของเราก็ยังอยู่แล้วกันนะนายมีกำลังพลถึง 3,000 เราส่งจดหมายไปนายยังกลับมาเพราะฉะนั้น อย่างน้อยลูกสาวเราก็ได้แต่งงานกับเจ้าชาย ได้ข้าจะส่งกำลังพลมาทางเจ้าโดยทันทีทันใดโอเคและข้าก็จะขอเข้าถึงคลังสมุดของเจ้าโดยทันทีและงานแต่งงานอ่ะค่อยว่ากันทีหลังก็ได้ขอข้าดำดิ่งไปกับคลังสมุดของเจ้าก่อนนะเริ่มจากห้องนี้เลยละกันเอาสิอยากทำอะไรก็ทำข้าจะไปที่ห้องบัลลังก์นะต้องการข้าก็ไปหาข้าได้ โอเคตอนนี้เรามีพันธมิตรใหม่นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มพันธมิตรใหม่ได้โดยการกดที่อะไรตรงนี้โดยการส่งเอดาคืออะไรไม่รู้เป็นภารกิจเหรอส่งไปด้วยฉันต้องการมากๆมาช่วยฉันเถอะเอดาไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนางน่าจะเป็นแม่มดอาจจะพอช่วยเราจัดการกับกองทัพบ้าๆนั้นได้โอเคไม่เป็นไรขายลูกกินไปเรียบร้อยแล้วต้องรีบไปหาลูกสาวก่อนรู้สึกผิดขอโทษไปหาลูกสาวก่อนดีกว่าข้ามีบางอย่างต้องบอกเจ้าคือข้าไม่มีทางเลือกจะต้องแต่งงานกับไอโวเจ้าชายแห่งอาตาน่า พ่อขอโทษ นี่ท่านบอกว่าไงกันข้าไม่มีปากไม่มีเสียงเลยงั้นเหรอ เราจำเป็นต้องแต่งงานน่ะเพื่อจะปกป้องอาณาจักรแล้วก็ต้องการกำลังพลของเขาเพื่อมาปกป้องเราด้วย สงครามใกล้มาแล้ว และข้าต้องยอมเสียสละอย่างนั้นเหรอข้าเป็นเพียงแค่ตัวเลือกของท่านใช่ไหม ท่านไม่มีอะไรจะเสนอมากกว่าลูกสาวเลยอย่างนั้นเหรอ กะแล้วเชียว วันไหนวันหนึ่งที่ข้าโตเป็นผู้ใหญ่มากพอ ท่านก็แค่ขายข้าให้กับใครก็ตามที่ให้ราคาสูงสุด ท่านรอเวลานี้สินะ รอเวลาที่จะกำจัดข้าออกไปใช่ไหม ข้าหวังเพียงแค่ว่าข้าจะเป็นเด็กสาวธรรมดา อยู่ในหมู่บ้านธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเลย และก็สามารถจะแต่งงานกับคนที่ข้ารักได้ ไม่ใช่ข้าต้องมาแต่งงานกับคนที่ข้าไม่เคยรู้จัก งานแต่งงานบ้าๆ เจ้าชายบ้าๆ ท่านน่ะมันโง่ <laughs> ไปหาเมียแล้วกัน ให้เมียปอบ เมียข้าตัดสินใจถูกไหมเมีย ถ้าเมียบอกว่าทำไมท่านต้องให้แต่งกับไอโว มีดแทงคอตัวเองก็ได้ โรซูเลียนอะกำลังจะแต่งงาน ไม่นะ นี่เบอร์ลันมันพบเราแล้วงั้นเหรอ เราปล่อยให้เขาแต่งงานไม่ได้ ไม่โรซาเลียแต่งงานกับไอโว เจ้าชายแห่งอาตาน่า ข้าได้ทำการตกลงกับไทลิสแล้ว ด้วยการแต่งงานนี้เขาส่งกำลังพลมาช่วยเรา ไม่นะเราจะปล่อยให้นางไปแต่งงานกับพวกป่าเถื่อนมาได้ อีลิก ท่านบอกเองไม่ใช่เหรอว่าท่านจะหาทางน่ะ เดี๋ยวก่อนนะไอโวโอ้นั่นดีเลยนี่นะไอโวเป็นเจ้าชายใช่ไหมล่ะ แล้วโรซาเลียก็ได้แต่งงานกับไอโว หมายความว่าเบลันก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีก ไทลิส มีกำลังทหาร สามารถขับไล่พวกมันไปได้ อุ้ยนี่มันข่าวดีเลยนะอีลิก วิเศษสุดๆไปเลย งั้นเราจะเตรียมงานแต่งกันใช่ไหม แขกล่ะ อาหารล่ะ แล้วเราก็ต้องตกแต่งท้องพระโรงด้วย ข้าต้องไปหาซื้อดอกไม้แล้วเพื่อตกแต่ง โอ้เราต้องการวงดนตรีเหมือนกัน เดี๋ยวข้าดูแลเอง ข้าต้องดูก่อนว่าเราจะเหลือเงินเท่าไหร่เมื่อสุดสัปดาห์นี้ และโรซาเลียรู้เรื่องหรือยัง นางไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอ้าทำไมนางถึงรู้ล่ะ นางไม่อยากแต่งงานกับไอ้เจ้าคนเถื่อนเบลันไม่ใช่เหรอ ใครๆก็รู้ว่าลาโดเวียมันทำไงกับภรรยาตัวเองบ้าง เผลอๆพวกนั้นอาจจะสังหารเมียตัวเองและทำอาหารเย็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ ให้เวลานางเถอะนะ สักพักนางจะคิดออกเอง ข้าเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องออกมาดีแน่นอน ขอบพระทัยท่านจริงๆ ฝ่าบาท ตามนั้นแหละนะ ไปพักซะ ได้ ข้าจะอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไร งานลาดงานหลวงก็มาต่อไปลอร์ดเอตันจ่ายเงินไปให้เรียกค่าไถ่ถ้าช่วยไม่ได้ไม่ใช่ความผิดกูแล้วนะ สวัสดีฝ่าบาทลูกสาวข้ากลับมาแล้ว เพราะว่าข้าได้จ่ายเงินค่าไถ่ให้กับพวกโจร ทีแรกข้าก็กลัวมากเลยนะ แต่ว่าก็แปลกใจที่ทุกอย่างมันราบรื่นสุดๆ พวกมันได้สิ่งที่มันต้องการ ข้าไม่คิดว่าพวกมันจะเป็นปัญหาอีกต่อไป ข้าอยากจะขอบพระทัยท่านจริงๆ และข้าก็รวบรวมทองมาได้นิดหน่อย โปรดรับไว้ โฮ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  ไม่ได้รวยแต่เขืออีกต่อไปแล้วนะ เรามีตังค์แล้วนะ 14 โก ผมพร้อมเปย์ทุกสรรพสิ่งแล้วตอนนี้ และเจ้าล่ะ นายธนาคาร what the hell ฝ่าบาทข้ามาที่นี่เพื่อจะนำเสนอเรื่องการเปิดธนาคารเดฟอนเลนตินีข้าเข้าใจว่าบางครั้งการเป็นพระราชามันยากยิ่งนัก ข้าอยากนำเสนอทางเลือกให้กับท่านเพื่อช่วยเหลือท่าน เราจะมานำเสนอการเงินแสนง่ายแสนไว และก็ทรัพยากรต่างๆเพื่อมอบให้ท่าน และขณะที่เราเพิ่งรู้จักกันข้ายินดีจะเสนอทอง50กับทรัพยากรอาหารอีก50ให้กับท่านโดยทันที และธนาคารต้องการเพียงแค่ค่าธรรมเนียมเล็กน้อยจำนวน10ทองและก็10อาหารเพื่อใช้ในการ จ่ายดอกเบี้ยท่านจะต้องจ่ายสัปดาห์ละ10จนกว่าท่านจะจ่ายเงินต้นหมดและนั่นแหละนะเกิดท่านจะขอยืมทองจากเราแล้วก็บอกมาได้เลยเรายินดีจะมอบให้ท่านโดยทันทีและจำไว้นะการกู้เงินก้อนแรกไม่คิดค่าธรรมเนียม <laughs> ท่านแค่ต้องจ่ายคืนเราเท่านั้นเอง มันหอมหวานจริงๆไม่มีค่าธรรมเนียมเลยเหรอทองแล้วกันผมรู้สึกว่าทองผมขัดสนนะครับเรื่องทรัพยากรอาหารพอได้ครับห้องอาหารน่าจะไม่เน่าแล้วเพราะฉะนั้นไอ้นี่ทองนะเบเบ้ข้าขอมอบทอง50เหรียญ50ก้อนให้กับท่านเลยแล้วกันนะท่านต้องทยอยจ่ายให้ข้า5สัปดาห์จำไว้ให้ดีเงินกู้ก้อนแรกไม่คิดค่าธรรมเนียม <laughs> ดีเยี่ยมเลยโอ้เงิน50มาแล้วเดี๋ยวข้าทยอยจ่ายให้มีปัญหาทีละ10ใช่ไหมสัปดาห์ละ10ค่าจ่ายได้ตั้ง5สัปดาห์เอาเงินหมุนก่อนนี่ปัญหาอยู่แล้วมีอะไรอีกไหมฝ่าบาทไม่เท่านี้พอแล้วโอเค The Bank de Florentini ยินดีที่ได้รับใช้ ได้เวลาออกไปเดินลมชมเมืองกับเงินในกระเป๋าตังค์ที่มีตั้ง64ข้ามีเงิน64แล้วนะแกน่ะพระราชาไทริสน่ะแกมีอะไรบ้างเห็นว่ามีเงินศูนย์กับอาหารศูนย์ไม่ใช่เหรอภรรยาท่านเป็นยังไงบ้างเหรอพระราชาไทริสคือข้าก็ไม่ได้เห็นพาโลมามาเป็นปีแล้วนะ นางยังป่วยอยู่ไหมเจ้าจะส่งสารกับนางมากนักใช่นางยังป่วยและที่สำคัญถ้าเกิดนางไม่ป่วยข้าคงไม่มาที่นี่หรอกและข้าจะขอบอกเจ้าอีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเจ้า กูมีกำลังทหาร 3,100 นะอย่านะอยู่กับเราแล้วนะ ได้ยินเกี่ยวกับลูกชายเจ้าน่ะ ไอโวน่ะเจ้ารู้ไหม เรื่องแต่งงานน่ะทำไมมีอะไรก็พูดมาไอโวน่ะเป็นสายเลือดกษัตริย์นะถึงเขาจะงี่เง่าไปบ้างแต่เขาก็ฉลาดได้ครึ่งหนึ่งของข้าเชียวนะเจ้าเลิกยุ่งกับข้าทำไมอีลิกข้ากำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ ไม่จบไม่สวยแน่แล้วเจ้าพอจะเจออะไรบ้างไหมในหนังสือก็เท่าที่อ่านก็จะมีรักษาไข้หลีกเลี่ยงการเป็นโรคบิดและก็กับโรคมาลาเรียสักอย่างทั้งหมดนี่มันเปล่าประโยชน์ข้าจะไปอยู่ที่ห้องบัลลังก์นะมีอะไรก็มาหาข้าได้บิวบิวบิวถ้าอย่างนั้นด้วยทรัพยากรที่มีตอนนี้ผมแค่ต้องหาเงินไปจ่ายคืนทีละ10เท่านั้นนั่ง แล้วจบสัปดาห์ซะตึ้ง เค หลังจากคืนนั้นมีต่อเหรอ มันต้องมีอะไรสำคัญแน่นอนเลยถึงจะมาเร่งด่วนในเวลานี้ ฝ่าบาทพวกกองทัพลาโดเวียนเราพบมันอยู่ใกล้ๆแล้ว เราควรจะส่งกำลังพลของเราไปติดตามพวกมันพวกมันมาเพื่อลอซูเลียแน่นอนอีลิกเราต้องทำอะไรสักอย่างส่งแม่ทัพไปตรวจสอบกับใจเย็นส่งแม่ทัพไปตรวจสอบสิ <laughs> ฟังนะสแตน ข้าอยากให้เจ้าไปสังเกตการณ์ว่าพวกมันกำลังทำอะไรอยู่ ส่งทหารไป1สัปดาห์โอ้ภารกิจเพียบเลยให้ซ่อมยับยับเลยแต่เงินเรามีนี่นะต้องจ่ายเงินค่าธนาอ๋อมันหักให้แล้วด้วยเหรอควรจะหาทางซ่อมสักอย่างก่อนสินะทรัพยากรซ่อมตลาดปลาได้ทองขึ้นมา2ก้อนต่อสัปดาห์ซ่อมโรงหนังเหรอจะแก้ปัญหาเรื่องค่าความสุขที่ลดลงยังไม่สำคัญมากครับซื้อดอกไม้เพื่อจัดเพื่องานตกแต่งโอ้ ถ้าเอาตามที่คุณเมียว่าซื้อดอกไม้ซื้อผ้าตกแต่ง จ้างวงดนตรี สมเกียรติเลยเอาดิรันครั้งแรกเอาให้เละเลย <laughs> เขาเรียกว่าเล่นให้เละให้สุดจะได้รู้ว่าต่อไปต้องเล่นยังไงให้รอดอ๋อแต่ว่าจนกว่าจะแต่งงานเวลา4สัปดาห์อ๋อเพิ่งเห็น งั้นอย่าเพิ่งเก็บเงินก่อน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 ไว้ช่วงประมาณ2สัปดาห์สุดท้ายนะครับค่อยว่ากันละกันระหว่างนี้เกิดจะใช้ตังค์คิดดีๆต้องจ่ายตังค์10เหรียญนะครับตอนจบวันไม่เป็นไรครับเท่านี้ก่อนส่วนเรื่องโรงหนังนี่นะไม่สำคัญเท่ากับเกิดมีพ่อค้ามาและเปิดร้านเหล้านะครับเพราะว่านั่นมีโอกาสจะได้เงินมากกว่าไม่เป็นไร Save and continue โอเคครับดูจากเวลาแล้วนะครับและนี่คือ Yes Your Grace นะครับผมในตอนที่2นะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่5ครับสงครามใกล้เข้ามาแล้วครับงานแต่งใกล้เข้ามาเหมือนกันผมทำสิ่งที่เลวร้ายครับแต่มันก็ดีที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่ผมเห็นอยู่ไม่รู้ว่าเลือกดีและถูกต้องแค่ไหนผมอาจจะเล่นไม่ถูกใจใครหลายคนแต่นี่คือการเล่นครั้งแรกและนี่คือสิ่งที่ผมเลือกนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับผมดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับมีอะไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ